สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยสูตรแอดเนาะ แนวทางฮานอยสูตรแอด แนวทางฮานอยสูตรหลาน โอ้ เจ้าแม่ทำถึงนะคะ แตก 3 ตัวตรงนะคะ ทุกคนนะคะ ฮานอย VIP นะคะ เจ้าแม่ทำถึงจึ้งมากเลยนะคะ แตก 3 ตัวตรงแล้วค่ะเจ้าแม่ เลิศวิลิศมาหราสแมนแตนนะคะ ภาพชัดเจนไหมนะคะ เสียงชัดเจนไหมนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงแนวทางเรื่อยๆเลยนะคะ เตรียมรับข้อมูลรับแนวทางกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะคะ ช่องของเรานะคะ ทุกคน ไหนจะรัฐบาลไทยลาวพัฒนานะคะ ลงให้ได้รับชมรับฟังนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือน FC หลายๆท่านนะคะ ก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่แจ้งเตือนเลยแอด ว่าซั่น มันเป็นเพราะหยังค่ะทุกคน เฮ็ดจั่งใดเนาะ เดี๋ยวแอดจะพยายามไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้จะได้แบบว่าเปิดการมองเห็นให้ FC นะคะ ใครที่เห็นคลิปนะคะ ทุกคนช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆทุกท่านนะคะ จะได้เห็นค่ะ กดถูกใจมันก็เหมือนแบบถูกคนนี้ถูกใจคนนั้นถูกใจนะคะ อาจจะไปเด้งแจ้งเตือนของคนอื่นเขานะคะเนาะ ทุกคนสิได้เห็นนำกันค่ะ เปิดช่วยมัน แอดเข้าไปอ่านนะคะ เข้าไปอ่านมัน เขาบอกว่ามันช่วยเปิดการมองเห็นนะคะ ช่วยเปิดการมองเห็นของ FC ผู้อื่นเพิ่นสิได้เห็นนะคะเนาะ เอาลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง เอาถือว่า เอาซอย เพื่อกดคลิปนั่นแล้วคลิปนั้นแตกสามตัวเนาะ ไปซอยเพิ่นอีก เพิ่นกำลังอันนี้พอดีนะคะ โอ้ย ได้บุญได้กุศลพอดี <laughs> เดาเอาค่ะทุกคนนะคะ มโนเอาเองนะคะ เอาแอดก็เว้าเล่นเว้าหัวไปจังซั่นนะคะ โอ้ย 37 ค่ะ 37 จะแม่นถืกคักถืกแน่บ่ โอ้ย ได้กันอยู่บ่ค่ะ 37 นะคะ ทั้งรัฐบาลไทย เอ้ย ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะคะ ออกกระหน่ำซัมเมอร์เซลนะคะ กรี๊ดจนเจ็บคอบ่ ดีใจด้วยนะคะ โอ้ย สูตรของหลานนี่ โอ้ ตามตูดแบบกระหน่ำเลยนะคะ น่าเสียดายเนอะทุกคนเนาะ ตามตูดแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซล แต่ว่านางก็แตกสามตัวตรงนะคะ เอามาดูสูตรแอดนะคะ แตกสามตัวนะคะ นอยกิจนะคะ 389 นะคะ สามตัวนอยกิจนะคะ กาชาดนะคะ ทุกคน กาชาด นอยกิจนะคะ พัฒนาพิเศษนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ เราก็ทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ FC จะได้รับชมรับฟังนะคะ แอดทำคลิปไหนเสร็จนะคะ แอดก็จะทยอยลงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แอดก็ติดนอนเหลือเกินนะคะ ทุกคนต้อง ถ้าแบบว่างๆ ก็จะรีบพยายามทำแนวทางไว้นะคะ กะกราบขอโทษขออภัย FC เด้อ FC ว่าสมัครเข้ามาเบิ่งหยังล่ะแอด ว่าซั่น โอ้ย สมาชิกแอดกะ จักเพิ่นสมัคร <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ นี่แหละ ยาลดความสวยมาแล้วค่ะ สามีซื้อยาลดความสวยมาให้แล้วนะคะ ขยันแท้บาดนี้ เขาเอิ้นยาโยโย่บ่คะ มีแต่กินกับนอน กินกับนอน มันบังคับให้นอนอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน ร่างกายแอดนะคะ สิเป็นกรดไหลย้อนล่ะค่ะ มาดูนะคะ แนวทางรวมนะคะ กันเบิ้ลกันหามมันจะไปออกรัฐบาลไทยไหมนะคะ ไปออกรัฐบาลไทยไหม น่ากลัวอยู่นะคะ 123 ค่ะทุกคน 10 11 12 นะคะ 20 21 22 เอ้ย 20 นะคะ 22 23 นะคะ 30 31 38 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว 60 นะคะ 60 90 61 91 ค่ะ 1396 นะคะ 208 เสียงดังฟังชัดบ่จ้ะ ไมค์แอดร่วงอีกแล้วเด้ 123 122 นะคะ 113 112 นะคะ 023 00 022 นะคะ 013 012 ค่ะทุกคน เลขธูปก็ 578 นะคะ แอดก็แปลงนะคะ แปลงเป็น 573 นะคะทุกคน เอ้ย คือบ่ออก 753 นะ ลาวพัฒนารวยเลยค่ะ มันออก 725 ว่าแอดคือง่วงแท้ นอยกิจนะคะ แอดให้ไปที่นะคะ กันเบิ้ลกันหามด้วย จับเบิ้ลได้สองคู่นะคะ 11 22 นะคะ นอยกิจ 56 นอยพิเศษนะคะ 0 ไอ้นี่นะคะ 78 นะคะ นอยปกติ 01 นอย VIP 01 นะคะ นอยกาชาด 34 นอยสามัคคี 56 นอยพัฒนา 78 ค่ะทุกคน อ่ะ แคปเอาค่ะ หลักร้อยนะคะ 4 5 6 ค่ะ หลักร้อย แคปเอาเลยนะคะทุกคน ดูด่วนๆ เลยนะคะ เดี๋ยวแอดก็นำลงให้เลยนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทาง เตรียมรับข้อมูลฉ่ำๆ กันได้เลยนะคะทุกคนนะคะ ไม่มีอะไร ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เราจะเจอกันนะคะกับแนวทาง โอ้ หลายแนวทางเลยค่ะทุกคน ลาวพัฒนาก็ดีนะคะ โอ้ย ลงจนบ่มีแนวสิลง <laughs> เอฟซีบอกหาคลิปจนตาเปียกตาแฉะนะคะทุกคนนะคะ โอ้ย เลิศวิลิศมาหราสแมนแตนนะคะ ง่วงนอนค่ะแอด โอ้ย ตาจะปิดอย่างเดียวเลยนะคะ นอนเพิ่งตื่นนะคะ นอนเพิ่งตื่นตอน 5 ทุ่มนั่นค่ะทุกคนนะคะ ตื่นขึ้นมา โอ้ย เห็นแต่ข้อความเด้งเต็มเลย แอด 37 ว่าสัน ดีใจด้วยนะคะ ว่าสัน โอ้ย แอดก็ ฮือ มือเย็นหมดเลยนะคะ ทุกๆ คนทักมา แอด 37 ออกแล้ว 37 ออกแล้ว โอ้ย ดีใจขนาดเนาะ เอามาดูกันนะคะทุกคนนะคะ ฮานอยสูตรล้านนะคะ 292 เข้ากาชาดนะคะ เอ้ย 92 เข้าสามัคคีนะคะ 92 เข้าสามัคคีนี่พวกนี้ตามตูดนางหมดเลยนะคะ น่าเสียดาย 91 นะคะ 91 VIP นะคะ 92 นอยสานะคะ ทุกคนทำถึงนะคะ 691 แตก 3 ตัวตรง VIP นะคะ เน้นๆ ค่ะ เจ้าแม่ทำถึงนะคะ เจ้าแม่ทำถึงอีหลีค่ะ ฮานอยนะคะ เจ้าแม่ทำถึงอึงทึ่งจึ้งมากนะคะ ดีใจด้วยนะคะ กับท่านที่หมานที่เฮงที่ปังได้กันอยู่บ่ค่ะ ทั้งลาวพัฒนาและก็รัฐบาลไทยบ่ค่ะ ได้กันอยู่บ่ อ้าว นี่นะคะ ทุกคนนะคะ แคปเอาค่ะ มาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ ทุกคน ฮานอยสูตรหลานนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ 1/11 นะคะ ช่วยแอดดูวันที่หน่อยนะ ช่วยแอดดูวันที่หน่อยนะ ว่าแอดเขียนผิดไหมนะคะ ถ้าเขียนผิดนะคะ ก็ทักก็ท้วงได้เลยนะคะ เพราะวันที่บางทีแอดหลงวันหลงเวลานะคะ ทุกคนนะคะ มันทำหลายแนวทางนะคะ หลายแนวทางอาจจะสับสนวันที่นะคะ เพราะบางทีเราล่วงหน้าวันที่ไปอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ 2 นะคะ นางให้ตัวเดิมค่ะ 2 เม็ดเดียวนะคะ 692 นะคะ นางบอกมันชอบตามตูด แล้วก็ให้ตัวเก่านี่แหละมันว่าเนาะ ก็ว่ากันไปค่ะทุกคน 92 62 นะคะ 96 แล้วก็ 25 นะคะ 692 นะคะทุกคน 692 862 นะคะทุกคนนะคะ 691 925 นะคะ ทุกชุดเน้นงวดวันนี้นะคะ น่าจะเป็น 92 692 62 862 นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเดิมแบบใดดอก นางแค่สลับตัวนี้ให้เฉยๆนะคะ ทุกคนนะคะ วินนะคะ 2695841 นะคะ 28582 นะคะ 21 218 95195 นะคะ 98982 นะคะ ทุกคนนะคะ แถมนะคะ 91914 นะคะ 65658 นะคะ 68689 61614 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแถมของเรานะคะ ทุกคน ฮานอยนะคะ มีฮานอย ลาวพัฒนา รัฐบาลไทยนะคะ หวยหุ้นนะคะ โอ้ย มีทุกตัวค่ะ สากกะเบือยันเรือรบ เอา จัดเอาค่ะ โอ้ย แอดง่วงนอนค่ะ เอาแคปแล้วบ่ค่ะ ถ้าแคปกันนี่แหละค่ะ พัดลมเข้าใหม่ๆไหม เปิดพัดลมอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นกันจังซี้แหล้วเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ สวัสดีจ้า